กับคำถามที่ว่า ถูกฟ้องคดีแพ่งไปศาลครั้งแรกควรทำอย่างไรบ้าง มาฟังทนายโอครับ แนวทางการไปศาลนัดแรกในคดีแพ่ง ข้อที่ 1 ครับ สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนวันนัด ปรึกษาทนายความ เพื่อวางแนวทางคดี และให้ทนายความเป็นผู้ดำเนินการแทนคุณในศาล ศึกษาข้อเท็จจริงและกฎหมาย ทำความเข้าใจข้อพิพาทและคำให้การที่เกี่ยวข้องกับคดี รวบรวมเอกสารและหลักฐาน เช่น บัตรประชาชน สำเนาหมายนัด เอกสารสัญญา หนังสือรับรอง ภาพถ่าย หรือหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้อง เตรียมเสื้อผ้า แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสม เช่น เสื้อเชิ้ต กางเกงขายาว หรือกระโปรงสุภาพ ไปถึงก่อนเวลา ควรไปถึงศาลก่อนเวลานัด เพื่อหาห้องพิจารณาคดี และติดต่อเจ้าหน้าที่ นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนวันนัดไปศาลครั้งแรกในคดีแพ่งนะครับ ต่อไปครับเรามาดูในเรื่องของสิ่งที่ต้องทำในวันนัดแรกคดีแพ่งนะครับ ข้อที่ 1 ครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ศาล ยื่นหมายนัด และสอบถามห้องพิจารณาคดี ข้อที่ 2 เข้าร่วมการไกล่เกลี่ยศาลจะสอบถามว่าคู่ความประสงค์จะเจรจาประนีประนอมไหม หากตกลงกันได้ คดีอาจจบลงทันที โดยทำสัญญาประนีประนอมยอมความต่อหน้าศาล ต่อไปครับ จะเข้าสู่กระบวนการชี้สองสถาน หากไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้ศาลจะกำหนดประเด็นข้อพิพาทที่ต้องพิสูจน์ ศาลจะแบ่งหน้าที่ในการนำพยานหลักฐานของแต่ละฝ่าย จากนั้นจะกำหนดวันนัดสืบพยานต่อไปนะครับ สิ่งที่ควรปฏิบัติในศาลนะครับ ปฏิบัติตามกฎของศาล ห้ามถ่ายรูป บันทึกเสียง ใช้โทรศัพท์ในห้องพิจารณาคดี ใช้ถ้อยคำสุภาพ หากกล่าวถึงผู้พิพากษาให้ใช้คำว่าศาลหรือท่าน ให้ความร่วมมือทำตามคำสั่งหรือคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ศาลอย่างเคร่งครัด ก็เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติในศาลนะครับ สรุปนะครับ นัดแรกของคดีแพ่ง มักจะเน้นไปที่การไกล่เกลี่ยและการชี้สองสถาน หากตกลงกันไม่ได้ศาลจะกำหนดประเด็นและวันนัดสืบพยานต่อไป มีปัญหาปรึกษาทนายโอได้ครับ